ร้องไห้ยากนะครับนอกจาก
พอแคนพี่ต้องทำไง
มาร้องไห้แอบนอนร้องไห้อะไรอะ
กด support มาเลยครับผม อยากได้ support อยากได้ใจคนดู ไอ้นี่
มาแอบนอนร้องไห้ ไม่มีครับ ยากครับที่จะเห็นผมร้องไห้
แคปชั่นกูเก่าปะไม่เอาเลยเลยนะ
เบนเป็นคนเก็บมากกว่าปล่อยออกมาครับ
วันนี้ยังไม่เอาอะไรเลยครับผม พรุ่งนี้ค่อยเอาพรุ่งนี้ยังไม่เอาวันสุดท้ายก็ไม่เอาแล้วพอ ตอนนี้ทีม
มันบอก
ไอเอิญ
อันดับหนึ่ง
กู
ไอ
ยูดู
ไป
เอิญ
ครับผม
ตัวกับไอ้ไลเส้น
ไอเอิญ
บอกว่าไอ้ไลเส้นจะยิงกูให้เป็นบอทบอกงี้
เอิญ เอิญ
ว่า
เพจเปียกโดนถล่มว่ะอิชชูนอนทิ้งชุดกับไอ้นี่ไว้กับสโมกเว้ยกับบักสโมกเว้ย ไอ้ พี่เปียกกูเว้ย
มันจะมา bug smoke อะไรอะก็เขาบอกแล้วว่าแก้ปัญหาคือห้ามเล่น FPP เขาบอกว่า
เฮียกับ FPP แม่งไม่ได้ใช้
FPP มัน bug smoke เขาบอกว่าให้ปิดปุ่ม FPP ก็ปิดกันหมดแล้ว
แล้วมันจะไปบักอย่างไงวะกูถามหน่อยดิ
ก็ช็อตขึ้น scope เปล่า
เออขึ้นสโคปไงพี่
โดนนี้
เออบอกไอ้เฮีย
ต่อไปก็แบนห้ามขึ้น scope
ก็เขาเลือกแก้ปัญหาด้วยการบอกว่าให้ปิด
เออก็
FPP ไปเลยคือห้ามใช้ FPP ก็คือปิด FPP แล้ว
ถ้าปิดออฟ
ก็ไม่มีใครเล่น FPP
ถ้า off scope มาไม่ scope กันระยะไกลก็พอได้อะผมว่าผมมั่นใจวะไอ้เหี้ย
ถ้ายังขึ้น
เพราะผมปา smoke ไว้ผมก็โดดดูหลัง
กูก็ได้เหมือนกันแหละพวกมึงก็มาเลย
เออ
smoke ผมก็ไม่ได้ไปใช้ FPP อะผมไม่ได้ติดเล่น bug smoke ผมก็กระโดดดูอยู่แล้ว
ถ้ามึงยังบอกว่
เนี่ยมา
าช็อตซูมเป็น FPP ก็ ว่า off scope เล่นกันให้ทุกทีมดิเอากูเอานะ
เนี่ยทำไปเล่นแบบ หน้าผมมีคนวะ คนหรือบอทไม่รู้เอาบอท
ก็บอกแล้วว่า off scope เล่นกับทุกทีนี่กูเข้าทางเลยกูบอกเลย
กูอย่างชอบเลย off scope ออกมาเหอะ
ไม่ต้องพกแล้วคุณหกไอ้แบบ M4 no scope ไปใต้คอมเพลนเนี่ยเลเซอร์เดี๋ยวเดินไถกันเลย
เลเซอร์ เนื้อยิงกันมันเลยว่า เอ้าพี่ติน
Enemies ahead!
เรียบร้อยช่วยไม่ได้ว่ะพี่
มันน็อกไปสองแล้ว เฮ้ย
โดน
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้อยู่บ้านสามชั้นไม่
ซ้ำเลยปะ
โอเคโอเค
โดน เนี่ยมันข้ามถนนไปชุบ เพื่อนตัวหนึ่งนะ
Enemies ahead!
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านสามบ้านนินจา เฮ้ยเอิญสายวิ่งมาเอิญสายวิ่งมาตัวหนึ่งมึงเล่นก่อนเลย
กูมาแล้วเพื่อน
สอง
เจ็บแล้ว
สวยเพื่อน
ไอเบียร์หลังบอ
โอเคโอเคผมเอาเอง
ท
พี่ดินตรงไหนกันพี่
พี่ผมนึกว่าผม
แล้วก็ฟ้าเรียง
off scope อยู่ ให้ผมนึกว่าไม่ได้ใส่
สองตัว
ฟ้า
scope
ฟ้าลวง
ตรงนี้
ตรงไหนพี่ enemy ผม
ฟ้าลวงไปแล้วกูชั่วโมง เลยเนี่ยมาฟ้าเลยตรงมาฟ้า
อ๋อขอบมุมมันนะพี่ไกลเหรอ
เออใช่มันน็อกกลาง ถนนตอนแรก
Enemies ahead!
โอเคพี่
มันข้ามไปตรงนู้นแหละ ไป
มันบอกพี่ว่าพี่น็อกในคลาสสิกว่ะมันด่าไปติดไอ้เหี้ยมันบอกพี่น็อกในคลาสสิกนุ๊ก
เดี๋ยวมึงเจอ
อะไรวะเกี่ยวเหี้ยอะไรกับ
1-1 กูแม่ไอสัตว์
เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม
มึงไปบอกมันดิ1-1กูไหม
นี่ยังปั่นนะบอกเลย
กูไม่เคยชนะใครด้วยถ้ากูชนะมึงเนี่ยมึงโคตรนูบแล้ว
<laughs> ไหนวะพี่ตินผมหาไม่เจอวะพี่
มันเอ้ยนี่ไงหลัง
Enemies ahead!
เครื่องบิน
กดมันมาหน่อยพี่มองไม่เห็น จะน็อกสวยพี่ <laughs> ได้ขนาดนั้นเดียวเอง
ตัวฟาร์มก่อนนะ
เอ้ากูไม่ได้ซ้ำมันนี่หว่าแล้วกูได้คิวใครวะ เออ
Enemies ahead!
มันนอนอยู่ไอเบียร์
โอเคพี่มันซ้ำพี่ไม่ได้ก็พอ
นอนอยู่อะ
มันซ้ำพี่ไม่ได้ก็พอใจแล้ว
เนี่ย
ตายยัง
พุ่งมาแล้ว
ได้ยินแล้วพี่
ยังอยู่
เรียบร้อ
เออ
ย
เนี่ยมึงดู ไว้
ตามมา
สโมกผมไปถึงพี่ป่าวะ
ตอนแข่งเกมการทำไงครับท
มึงสโมกอะไรนะ
เก็บพี่
ำได้แค่นี้ครับ
ไม่รู้ ป่า ไปกลัวโดนซ้ำ
ทำอะไร
น้องทีมไทยเห็นแม่ทอยซ้ำมันช่วยนะ <laughs> อามจนโดนแม่ทอยยิง
มีอะไรชดเชยไปครับไม่มีครับไม่มี โหแม่ต้อยวีเอสอย่างคมเลย
เออปรืดหายปรืดหายเลย
อย่างชอบเลย มาลายเก่าด้วยนะ
พี่เบียร์ด่าใครอ๋อผมไม่ได้ด่าครับอันนี้เป็นปักหมุดที่เขามาว่าผมครับแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้พิมพ์อย่างนี้ครับผมก็เลย <laughs> เอาหลักฐานมาให้ดูครับ ว่าเป็นเขาเนี่ยที่พิมพ์ จะได้จบๆสักทีครับผมไม่ได้อยากอะไรเขา ผมไม่ชอบคนเท
ไปเพื่อนเรานายแบบนายพิมพ์แบบ เอามันมาหลายนาทีแล้ว
บินอ่ะ
ได้เวลาส่งกลับประเทศ
ส่งตัว
แล้ว
ส่งตัว
ตัว
เรียบร้อย
เวลาส่งมันกลับประเทศแล้ว
ทำใจผมเปลี่ยนปักหมุดดีกว่าวะปักหมุดคนนี้ไปแม่งก็
ให้มันพิมพ์เยอะ บาบาย แล้ว
เสียสุขภาพจิตว่ะทุกคน ปักหมุดความน่ารักของเบียร์11ดีกว่า
ไป ก่อนไอ้หนุ่ม
ไม่พูดก่อนจะแบนมันนะบอกให้ you surprise motherfucker แล้วก็บินไป
ส่งมาไปละ
ส่งมันไปคุยกับ ประเทศเพื่อนบ้านมันเองส่งมันไปคุยกับเพื่อนบ้านมันเองแล้วกันตอนนี้
ส่งมาคุยกับพ่อไปแล้ว
นี่ดีกว่า น่ารักกว่าเยอะ จบไป
เราให้นายอยู่นานเกินไปแล้วนายไม่หยุด
ชุดเขาแจกเป็นวันครับผม
นายก็คงต้องไป
พี่ตินไปพี่
แจกเป็นวันครับผม
เขาจะได้ไม่ต้อง เขาจะได้จบสักทีนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องมีส่วนในชีวิตผม จบกันไป
เออว่ะไอเออมึงไปบล็อกมันเดี๋ยวมันก็มาเพจกู
เรียบร้อย
อ้าวพี่ก็ค่อยส่งมันกลับประเทศต่อดิ
ถ้ามา
เออเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวกูบอก surprise motherfucker
bye bye พี่จะบอก bye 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 bro
ไอ้เหี้ยตอน BTR
เฮ้ยกูกำลังวนไป
ชนะ ผมยังไม่เห็นไปทำตัวขยะแบบนี้
ไอ ไอเอิญตอนแรกไว้พี่ไม่บอกว่า คนเชียร์ BTR วินอุ้ย
เฮ้ยรถ
ไม่พี่ไปก่อนแล้ว เอาตัวนี้ก่อน
มันยิงมันจอดยิงบอท
เอาออกซ้ายดิเอาออกซ้ายดิ เอาไอ้นี่เอาไอ้มิวแทนก่อนดิโอ้นี่บอทปะเนี่ยมิวแทนเนี่ย
เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้บอทตัวนี้บอท ไอ้รถไปซ้ายแล้ววะ
จอดหลังกูดังปะ
ขับตามไปปะไม่พี่ซ้ายไปนู่นแล้ว
Enemies ahead!
โอ้ไปดิ
Marked a
ไปทางนู้น
ซ้ายมาขับไปไกลเลย
location.
ดูให้ดูให้
ขับไปทางเมืองน้ำ
มันขึ้นเมืองน้ำไปเลยเหรอวะเอิญกูเห็นมันมาตัดสายหน้าเนินไม่รู้มันจอดหรือเปล่า
นะครับ BTR King BTR <laughs> ที่เบอร์แชมเปี้ยน
บิน
RQ Who อ้าว
บิน
ยังมันยังไม่ด่ากู แต่ถ้ามึงอยากได้ตั๋วบินเดี๋ยวกูจัดให้อีกใบหนึ่ง
อีไปเหี้ยตัวบินมึงแบนคนไปกี่คนแล้ววะเนี่ย ให้ขวากูมาเอา
สงสัยอาดัมอยากกลับประเทศ
อดัมอดัม <laughs> เนี่ยมึงแม่งโคตรของจริงเลยกูเลยอย่างชอบ
มาแล้วมาแล้วมานี่ไงมันมาแล้ว Hello bye
แล้ว
รู้เออ
bye surprise motherfucker
<laughs> ภาพมัวมากผมลืมปรับ
มันพูดอะไรนะ
bitrate ครับ
เฮ้ยเอิญ มึงดู kill feed ดิ ปืนจาน
เดินบล็อก
เออ
ส่งตัวไป
อะไรนะเวลาโดนบล็อกเป็นยังไงอยากรู้อ้าว ลองไหมครับหยอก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  ผมล้อเล่นผมล้อเล่นแต่เอาเล่นนะ
<laughs>
ล้อแรงหนา
เไปแล้ววะ นี่วันนั้นจีนายเลย
ตัวเยอะ
นี่กูนั่งอยู่นี่ นี่วันนั้นกูนั่งอยู่นี่เลยกูก็นั่งรอคนมาสักพักกูได้ยินเสียงมอไซค์มาจีนายเขา
อุ้ย
อ๋อเออ
เดินขึ้นป้อมเฉยเลย
มีคน
Get in the room!
เห็นปะเห็นปะ
อยู่จีนายก็เดินขึ้นป้อมชิวๆเลย
I got supplies. Watch out!
เออแล้วบอกว่าผมไม่ไปโคบผมถามจริงพี่จังหวะนั้นทำไงวะ
อืม
เอาอะไรมาโคบกูปาระเบิดยัดรูไปแล้ว
ตายดิ ไอ้เหี้ย
เอาเลยมาโค
เดินนะเดินเล่นนะอุ้ย
มา
มันอยู่ฝั่งนู้น
มันเอาคำพูดเดียวที่เห็นเพจนี้
เฮ้ยผมจะ นอกนอกนอก เฮ้ยกูไม่มียาใหญ่กูขอเก็บยาใหญ่แบบ
ไอ้เหี้ยแกงชุดขาวอ่ะไอ้สัสเลยแกงชุดขาว
เออ
โคตรเกลียดชุดนี้เลย
ไอ้แม่
แม่งเห็นไปนอน
ว่าก็เฟี้ยวฟ้าวนะ
ในแซนฮอกกัน ไปนอนในแซนฮอกกันขาวว่างเลยอะไอ้อะ
แม่งให้ใส่ชุดอะไรตลกยิบหาย
เอ้าเออมึงเห็นได้ไงวะ
เนตมา
ของจริง
มันแกะเนตอยู่ โอ้โหเย็นแม่มึงโดของงี้มึงจะเห็นได้ไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยว่ากูอะขอโทษขอโทษเพื่อน
โดดไม่ออก
ขึ้นปะเนี่ยกูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยปลอดภัย
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวกูเดทไปสองลูกไปเลย ขึ้นเลยห้องซ้ายขึ้นไปดิ
ไม่มีคนแล้วมั้งเพื่อน คุยกับเขาก่อนปะ นั่งคุยกับเขาดิเฮ้ย what's up
ใจเอ๋
จ๊ะเอ๋
ถามเขาว่าชื่ออดัมปะนะ
ahead
โอ้ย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 
โอ้โหโอ้โหคูณหก
ขอยาหน่อยเพื่อนขอยาหน่อย
คูณหกกูไม่ดึงสกบโอเคครับ
ใจเอ๋โอ้ยเอ้ามึงไปสามเขาทำไม
ก็เอาเขาบอกขอยา เผื่อเขาได้ใช้เกมหน้า ขอโทษ
คือได้ใช้เกมแล้ว
เมื่อกี้คูณหกกูไม่ดึงตะโขบว่ะไอ้เหี้ย กดหน้าจอจะพัง ตินคุยกับเขาหน่อยพี่
ปรับภาพให้หน่อยเออมันต้องลง stream เลยครับ
ฮัลโหล
มันต้องลง stream เลย
โอ้ย ไอ้ในพุ่ม ในพุ่ม
ไม่น่ารอด
เราจะลากกู
ลาก่อนเบียร์11
ในพุ่มพี่ตินในพุ่มในพุ่ม ในพุ่มพี่ในพุ่ม
เออสโมกหน่อย
ขอโทษผมขอโทษ อุตส่าห์จะมาคุย hello bro
ไอเบียร์แก๊งเก่ามะเนี่ย
ครับไม่ใช่พี่ของผม SCS อันนี้ SCC
อ๋อ เออว่ะ
ผมดูแล้วพี่ผมถ้าเป็น SCS ผมจะไม่ขึ้นไปซ้ำตั้งแต่ทีแรก
นึกว่า ACS โอ้ฟูอยู่นะฟูอยู่นะ
โอ้โห
ฟูอยู่นะฟูอยู่นะ
ของเต็มเลย
ฮัลโหล เพื่อนๆ
Hello bro
ขอของหน่อยครับ
Hello bro
Hello bro
ขอของหน่อยครับ
ไอ้คูณ8 คูณ4ว่ะเอิญกูให้
คนที่ด่ามันน่าจะเป็นต่างชาติที่มาเมนคนไทยคงไม่ทน
อัลลอฮ์ซื้อ
<laughs> เออใช่ ชุดแม่งเห็นอย่างไกลแทนฮอกใช่แทนฮอกนี่เห็นชัดเจนเลยแม่งเนียนอะไรไม่ได้เลยเอาตรงชุด
นะครับแม่งล่อซื้อผม รอ รอซะดังเชียวโอ้โหโดนขนาดนั้นไม่รอได้ไง
ใครได้วงคือมันแซนฮอกอะ ส่วนผมไม่มันเลยครับผม โดนทั้งพม่าตีกรุงศรีข้างหลังแตก
<laughs> เสียกรุงอีกแล้วเหรอ
เชี่ย
เห็นแล้วพี่โดน
เสียกรุงอีกแล้วเหรอเรา
เฮียเส เอกราชให้พม่าเฉย
YG YG ยิงเนี่ย เดี๋ยวให้ยิง
เชี่ยวา
<laughs> โดน
ช็อตบน
จีไม่เข้าหลัง
พม่าตีกรุงแตกไอ้เลย
ไอเอิญยิงช็อต
กูกำลัง รบกับใครวะรบกับ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียกับ
เออ ช็อตบนเขาไม่เท่าไหร่นะพี่ตินเฮ้ยมีรถจอด
ต่างชาติ
มีช็อตบนเขาไม่เท่าไหร่นะพี่ติน ช็อตบนเขายิงเห็นบวกกันตอนอุ่นแม่งออกมาอีกแม่งก็ดักยิงอุ่นข้างหลังอีกพี่มิเชลมิคาเอลอะไร
ไออุ่นอ่ะ เออเฮียแม่งโดนพม่าดักตีกูสัตว์
ลด bitrate เหรอเออนี่ใช่ครับผมคือตอนทีมงานเขาให้ปรับ bitrate มา1,500แล้วผมลืมปรับคืนแล้วมา stream
ใช่น่าจะโดนซ้ำ
ผมก็ปรับ
ปกติผมตั้ง bitrate
<laughs> เริ่มหายรีบรูด
8,800 เนี่ย
bitrate ผม10,000อะ
เอาแล้วมาแล้วไทยทีม teaming to win แย่ คนดูใส่มันไป <laughs> คนดูกูไปแล้วครับ get out ไอ้ควาย
เดี๋ยว
โคตรโหด
ชอบ เออคนดูบอกทีมมิ่งพ่อมึงอ่ะเออถูก
เฮ้ยมีรถ
very good
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เป็นไรทุกคนมันเพิ่มยอดวิวให้ผมทุกคนใส่มันนุกๆไปผมไม่ว่าครับ
ใช่มันนุกนุก <laughs> อย่างน้อยได้หนึ่งวิว
เออ
ที่มันมานั่งด่าเราเนี่ยก็เกิน3 นาทีแล้วได้ยอดปีดิตบอส
แป๊บนึง
เฮ้ยเออได้มินิบอสน้อยกูอะ
ไป
เอิญจะไปเอิญ
อะไร มึงทำอะไรนี่ ปิดหลุมอ่ะ
เออปิดไม่ไหว
แล้วแม่งมีอยู่3 หลุม4 หลุมให้ขึ้นเลยฮะ
เออแล้วปิดฝั่งนู้นอีก
ปิดแม่ง4 หลุมเลยอ่ะขังตายอ่ะ
เออ บักกี้ปิดได้ปะวะเฮีย
ต้องฆ่าก็เอาไปยัดรูแล้วด้านข้าง
เฮ้ยมันโผล่มาแล้วไอ้เบียร์
ยังไม่อยู่หลุมนี้ไอ้เฮีย
มีคนหนึ่ง
เออกูได้ยินละกูเล่นเฮ้ยซ้าย
โอ้ยโอ้ยสาย
กูต้องเล่นหน้าว่ะกูต้องวัดละ
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นหน้าแบบน็อกเลย
วัดเลยเบียร์วัดเลยวัดเลย
เอาไว้เล่นสองตัว
อย่าน็อกนะกูไปช่วยนะ
เฮ้ยเพื่อน ใจเย็นเพื่อน
เอะ
ตัวท้ายหลุมที่เขา
For by the time I love you RQ
ใจเย็นเพื่อน
โอเค thank you
เฮียกูโดดมาสัตว์ลอยแล้วเมื่อกี้นี้ เฮ้ยกูได้ปืนจานแล้ว
ไหนอ่ะดิน
หมดแล้ว
มันอยู่หลุมนู้นอะตอนแรก
ตายแล้วพี่
ไอเบียร์ยิงไปแล้ว ไอ้เหี้ย
ไกลๆอ่ะนะ
เออ
นี่เราเล่นตีไอตัวนี้บอกว่าตัวตุ่นป่าวะ
พี่ตัวตึง
ปิดหลุมนี้โผล่หลุมนู้น
หมดรูหมดรู บิเลต4,000ครับสงสารคนดู ตอนแรกเบียร์ตั้งไว้10,000พี่
คูณ 4มินิใช้ความไวเท่าไหร่ครับคูณ4มินิหรอคูณ4ใช้130ครับผม
ตอนนี้แม่ง ตอนแรกเบียร์ตั้ง bitrate ไว้10,000เลย วันนี้ตั้งไป1,500ลืมมาปรับเฮ้ยเดี๋ยว bitrate
ไม่
แป๊บหนึ่ง
bitrate มันทำให้ภาพชัด
ไม่ bitrate กูของกูภาพชัดอยู่แล้วเฮียกูลืมกูไปตั้งใน OBS อันนี้กูตั้ง Streamlabs เว้ย ไม่เกี่ยวกันเนี่ย
เอา
เออกูจะหลอนอะไรวะเนี่ยว่า
ของกูนี่คือแบบภาพไมค์ค้าไปเที่ยตอนเนี้ย
เออกูเห็นแล้วภาพมึงอะกูเปิดดูแล้ว ภาพมึงไม่ได้ชัดเลยกู
พอกูเลย
คิดว่าภาพกู
ภาพเดี๋ยว
หนักกว่า stream ออมเล็ตอีกไอ้เหี้ย
กาก กูคิดว่าภาพกูกาก
โอ้ยเป็นไร
ด่ามันไป go to hell ไปลงนรกซะ
ถ้าเป็น SCS ปล่อยแล้วครับเมื่อกี้เนี้ย
ภาพกูที่เห็นเป็นแบบเป็นบล็อกเลย
ขอดูความไวใจโลหน่อยครับดูได้ที่หน้าเพจเลยนะครับผม พี่ตินใช้สเปรย์คูณ4ด้วยเหรอครับก็สเปรย์บ้างบางครั้งครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่โดนครับ
น่ารักจัด
ภาพเดอะซิมภาคหนึ่งเลยของเอิญแต่พูดแล้วขึ้นไปสร้างบ้านดีกว่าไปรีบายคาแป้งเลย
อืม
ภาพกูนี่เพวันเลยนะ
ขอบคุณดาว19 ดวงด้วยนะครับแต่พี่จิดาพรุ่งนี้สู้ๆนะครับ
อืม
ภาพนี้กู stream ออมเล็ตก็ได้เนี่ยไม่ต้องขึ้นคอม
เออมึง stream ผ่านกล้องใน Streamlabs วะ ของกู stream ใน OBS เนี่ย
ใช่ใช่กูมีใช้แค่ Streamlabs ไหมไม่ได้ใช้ OBS
กูเปิด OBS มาแล้วกูก็ เปิด OBS ขี้เกียจมานั่งทับกันเนี่ยกูขี้เกียจรีไปรีมา
เอาจริงๆนะถ้าวงแบบนี้ก็วิกฤตเราอยู่เหมือนกันนะเฮีย
โอ้โหไม่น้อยอ่ะเยอะ
เราจะไปเจอกันอยู่แถวนั้นแหละไอ้เฮียแมนชั่นกับคุกเนี่ยเราๆนั่นแหละ
เนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย เออ ว่าแต่ฟาวในแน่นตับอะกูบอกเลย
อ๋อเจ๊กไม่เล่นกับเปียกเหรอครับเก่าเจ๊กไม่เล่นกับเปียกเหรอ
ไม่ครับผมไม่เล่นผมรอแข่งหมดก่อน
เฮ้ยมีรถชนบ้าน มีรถชนบ้านนะ
ช่วงนี้ต้องพักก่อนนะผม
ไม่มีคนแล้วอะ
ตื่นมา10 โมงกูไม่รู้จะได้ทำอะไรเฮียสรุปนั่งดูซีรีส์แล้วก็มาซ้อม
พี่ตินพรุ่งนี้เราไปดวลหมัดกันป่ะพี่
เอ้ยมึงลองไปดูซีรีส์จอมราชันอย่างมัน
ฮะพี่ติน พรุ่งนี้เราจะไปดวลหมัดที่ไหนกันดีวะพี่
เอ้ย โอ้ กูนึกว่าพวกเราลงบูตแคมป์กันกูลงไปนัวไออุ่นสองคนโอ้โห
Solo King ผมนัดกันลง
คนที่ด่านะเป็นต่างชาติคนไทยเขาไม่ทำหรอก
ลงไป กูลงไปกันสามคนนี่เฮียโดนมอคนเดียวยิงสามคนเลยจบ
คนไทยเขาก็อยากให้เขารอดไปด้วยกัน
ผมนัดกันไปลงไปหนามพี่
นั่นต้องไปด่าแล้วนั่น
แต่เอิญเนี่ยผม
มีเกมหนึ่งทำไมมี15ทีมหรือมันบั๊กไม่ได้บั๊กครับผมมีอยู่เกมหนึ่ง
แต่เอาจริงๆขนาด ผมว่าไม่รู้อะจริงๆผมต้องวางตัวให้มันแบบดีกว่านี้
BTR มาเลยไม่ได้ลง
แบบไม่ด่าไม่อะไรเงี้ยแต่บอกตรงว่าก็อดไม่ได้
เฮ้ยไอเบียร์
Enemies ahead!
จริงๆมันต้องตั้ง bitrate เท่าไหร่อ่ะ
ผมก็ไม่ใช่สตรีมเมอร์ที่วางตัวดีอะไรหรอก
bitrate แค่ 4,500 พอแล้ว
ผมตั้ง 6,000 นะเท่ดิ ผมจะได้เปลี่ยนให้
แต่ก็อย่าไปด่ากับเขาเลยครับดีที่สุดเป็นไงหล่อปะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
แต่ตัวผมยังทำไม่ได้เลย
ผมแล้ว
บางทีผมก็ขึ้น
โอ้โหตัวเดียวเอง
โอ้โห
โอ้
ยิงหัวครับยิงหัวไม่ต้องโอ้โหยิงหัวครับ
โอ้ นัดเดียวด้วย
นัดเดียวปิดชีพ
ยิงฮัลโหลอย่างน้อยผมก็ทำ damage 50อ่ะ ผมยิงหัว
นัดเดียวกูบอกเลยนัดเดียวเงี้ย
ไม่ มันไม่ 50เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบกูยิงหัวอย่าพูดเยอะกูบอก50ก็ 50
โอเคโอเค โอเคพี่เอิญ50ก็50ครับพี่
โอ้ ตุยเกิน ไอเออร์นี่ไอทีมมิ่ง
งั้นน่ะตีนหลอกว่าเออนี่อ้าวสงสัยพี่กี้อยากบิน
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะส่งคนไทยขึ้นเครื่องนะฮะ
อืม
เออนี่แอร์ไลน์
มึงแจกตั๋วไปพักเลยเหรอ
เออช่วงนี้แจกตั๋วบ่อยอย่ามา BTR บินปุ๊บผมส่งเลย
วู้ฮู้ ว้าว
เฮ้ย
หยอกเลยนะอย่าบินแล้วเลยพูดเล่นครับพูดเล่น
ว้า ว ทำไมขับรถเหงาจังวะเฮ้ยขออ่านเมนต์บ้างดิ
อยากบินว่ะบินกูทีดิมึงอะ
ตาลายบางชา
สวัสดีครับคุณรักขอบคุณครับผม
หล่อสุดนะ
วันนี้หาปลาจากคืนนะพี่
ถือว่าอยู่เป็น
ได
เฮ้ยรถซ้ายรถซ้ายรถซ้ายเพื่อนเห็นปะเห็นปะ
้
เข้าบ้าน
อะไรอะไร
เฮ้ยเขาจะเข้าบ้านปะ
ชนบ้านชนบ้าน ชนบ้าน
ไม่ชนไม่ชน
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไอ้ไม่ชนมาไปสเปรย์เอ้ยรอจอ
บ้านหลังบ้านหลัง
รอ
เฮ้ยมันจอด
เฮ้ยเขาจอด
จอดเลย
มันมีรถอยู่อีกคันนึงข้างหน้า
จอ
พอมีคันนึงเอ้ยระวังหมู่บ้านนะระวังหมู่บ้าน
ดูบ้านด้วยนะเช็คหลังกันนะ
โอ้ยสัตว์กำแพงครบเลย ไม่สนใจหลังแล้วครับผม
โอ้ยกูติด
เดินออกขวานะ
เฮ้ยกูยิงตีนจะตายแล้ว
คุณชี้ขวา น็อกน็อกน็อกไอ้เหี้ยโดนตีนัดเดียวน็อกเลย โอ้ยสะดุดสมองเราช่วยด้วย อย่า อ๋อไม่ได้ทะลุนี่หว่าเขานอนอยู่
คำสมิดา เดินไปเพื่อน น่ากลัว อีกตัวหนึ่งพี่ โหกูหาไม่เจอเลย ไม่ได้เปิด APP ด้วย
เฮ้ย เอ้ยวงเร็วชูไม่ทันชูไม่ทันไป
ไปพี่ตินไปเร็ว
ไอเบียร์รถ
โอ้โหน้ำใจคนเราอะเนาะ
เฮ้ยน้ำมันหมดด้วยพี่ตินเร็วเราต้องรีบเอารถพี่ปล่อยโอเคโอเค
เอา ไปดิ
รอเล่นพี่ปล่อย
หยอก
โอ้โห
รอเล่น
ขอร้องเลยครับ
ขอโทษพี่อันนี้
ไอเบียร์ไอพี่เก็บกระสุนก่อนกระสุนจะหมดแป๊บนึง
โอ้ไอ้ชุกเวอร์
โอเคโอเคเพื่อนกูมีกูคนเดียวแหละที่รักมึงอ่ะ
ไม่ได้กูกระสุนหมดไงเดี๋ยวเก็บไม่ทันตายนะ
โอเคโอเค
มึงว่ากูไม่ได้กูเป็นคนช่วยชีวิตมึงด้วยเมื่อกี้
โอเคโอเค
พูดกูได้ไงวะ
ผู้มีพระคุณนะเดินไปเพื่อน น้ำมันเราจะหมดแล้วนะ แห้งจ๋าแน่นอนเอารถคันหน้า
โอ้ แจกตั๋วเก่งนึกว่าพี่ดิวนักแจกตั๋วเดี๋ยวประมาณสู้พี่ดิวไม่ได้หรอก พี่ดิวแม่งบินไม่พักเลย
พี่ขับรถให้หน่อยเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์มา
ทำไมมันไม่ให้ใส่ชุดดำวะไม่เข้าใจวะ
เออชุดดำอ่ะผมตอนแรกผมใส่ชุดดำแล้วเขาบอกว่าให้ใส่ชุดขาว
ไม่รู้แม่ง skin ปืนก็บอกให้พวกกูถอดบอก
แต่คนดูย่อยยับ
skin ปืน bug
เนี่ยสายเฟซ
ช่องจานโดนโยดากำลังโดนโถมใช่เหรอช่องไอ้นี่โดนโถมอ่ะ
อะไรวะ
ทำไมทำกับเอิญแบบนี้
<laughs> เปิดเข้าไปกูเจอแต่ไลฟ์ภาษาอังกฤษ <laughs> วันนี้ก็มาผิดช่อง
เนี่ยโดนโถมยับเลย
<laughs> ช่องไอ้นี่โดนโถม <laughs> เออไอ้เหี้ยแม่งทำตัวแบบเหี้ยเกลียดแล้วก็คือไม่พอใจใครก็เอาคนไปโถมเอาคนไปโถมเหี้ยแม่งแบบ
ก็ไม่ใช่ไงก็มาเลมันไปไลฟ์ไงมาเลนไปไลฟ์
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากด่าไอ้สัตว์
มันไปไลฟ์บอกว่า D2E บักไอ้เหี้ย มาเลอ่ะมันก็เลยมาโถม
ไม่อยากด่าไอ้เหี้ยพอดีกว่า
ด่าไปก็ทำอะไรไม่ได้เหี้ยมันไม่เข้าใจภาษามึงหรอก มันมาโถมเราเราก็อ่านไม่ออก
ก็ทำเหมือนกูไงกูก็บอกว่าด่าไปเถอะครับกูอ่านไม่ออก
มันได้คนดูด้วยพี่เยอะแยะ
ไม่สนใจ ได้ยอดวิว ได้คอมเมนต์ด้วยได้ยอดไลค์ด้วย
เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้าน บ้านนี้เอาบ้านนี้
เฮ้ยบ้านนี้ก็มีบ้านนี้
มึงเล่นบ้านนี้ไปมึงเล่นบ้านนี้ไป
เน็ต
เฮ้ยบ้านนี้โดดมา
เฮ้ยโดด
อุ้ยเอาตัวนายยิงเย็ดลูกไอ้ของจริงว่ะ
ข้างบนน็อกข้างบนน็อกชั้นสองน็อก
เอาข้างล่างเนาะ
เดิน
น็อกสอง
กูเดินบ้านนี้นะ
เฮ้ยระเบิดหมดยัง
ค่ะ หมดแล้ว
บ้านหน้ากูอยู่ระเบียงบ้านหน้ากูอยู่ระเบียงอยู่ระเบียง
ใครปาเข้ามา
I got supplies.
อ้าวเฮียโดดข้างล่าง โดดมาข้างล่างระเบียงตัวนึงระเบียงตัวนึง
หมด
โอ้ไม่มีตัวข้างล่างเฉย
โอ้ยิงหัวอย่างเฉียบมาดูยิงโดนแต่หัวครับ
เออ มึงแม่งหลอกกู เจอไหมบอกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแม่ พรุ่งนี้ฝากตบย่างกุ้งหน่อยบางอาจมาตีกรุงศรีอยุธยาเราแคนครับแขนโอ้ยขอบคุณ ป๊อกกี้ด้วยนะขอบคุณสำหรับ500 ดาว
ภาพไม่ชัดเลยผมลืมปรับ bitrate ครับโทษ
นี่ครับสวัสดีครับ เจอในห้องเดียวกันสวัสดีครับ
มีรถมาที่
เฮ้ยรถมา
คุณรับหลัง ไอ้ซอส เย้ยตอน กูไม่ยิงรถแม่นๆอย่างงี้บ้างวะ
นี่เราซัดแต่คนนั่งเหรอวะ
เออคนขับรอดเนี่ยตอนนี้น่าจะด่าอยู่ขับเหี้ยอะไรเพื่อน
อารมณ์แบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูส่งเพื่อนไปด้วย
หาไม่เจอ
เออ
เดี๋ยวกูส่งเพื่อนไปด้วย
เพื่อนบอกกูไม่เห็นกูขอโทษ
หนูไม่ได้ตั้งใจทำ
เดี๋ยวกูส่งเพื่อนไปด้วยที่เพื่อนขับมาแถวนี้แหละ
นั่นไงรถอยู่ขวานี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เลยขวามือเนี่ย
พี่ขับปาดเลยก็ได้พี่น่าจะล่วงอยู่
ทำรถได้
ไหนวะ
นี่ไงรถไหม้อยู่นี่ไงข้างหลัง
อันนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย
อันนี้
ซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้าย จะโผล่มายิงจะโผล่มายิง
ผมมาดิ
ไม่โผล่ว่ะห้องขวาสุด
ผมมาเพื่อน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เดินเลย
มีตัวเอ้ยโคลตี้ว่ะ
โหพี่
บ้านฝั่งนู้น
กูระเบิดกูระเบิด
ข้าง
Enemies ahead!
ล็อกอยู่
สวยพี่
เออเฮ้ย คนละตี้เนี่ยนี่มีสามเลย
สองตัว
อันนี้โคลตี้พี่
สามตัวสี่ตัวเออว่ะ
โคลตี้โคลตี้ เสียงร้องโหพี่
ยิงโดนผมเห็นแล้วครับ
<laughs> ยิงมา
เออได้ยินเดี๋ยวโหพี่
เสีย โหพี่ ผมขอโทษ
กำลังแนวทำเขาเลย
ปักหมุดให้ป๊อกกี้ก่อน 500ดาวโห
พูดไปก็รู้สึกผิด
ขอบคุณครับ
ขึ้นเลยพรุ่งนี้ต้องไปตีกรุงศรีคืนแล้ว
คน ไปปั่นช่องพี่ดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้เรื่อง
มันแอบตุ๋ยกรุงศรีเราไม่ทันตั้งตัว
Marked a location.
ในบ้านนี้มีคนอะเอิญกูอยากยิง
ดีพีกูไม่รู้เก็บ
เรากำลังรบกับ
ดีพีอะกูอยากยิงดี
มาทำไมเลย
อิสราเอล
พีอะเอิญ
เอ้ยเหี้ยใครวิ่งตัดหน้ากูเนี่ยโอ้โหขอร้องเลยครับ
เออใครวะเฮียเออบ้านขวามีตัวหนึ่ง
พี่ติน
Enemies ahead!
ไหนวะมองไม่เห็นสักตัว เออมันยิงกันอยู่บ้านซ้ายวะ
เอ๊ะ อ๋อพี่ตินยิงรถ
ขับรถไปก็ได้มั้งพี่ ไปเถอะไป
เออ มานั่งส่องดีพีเลยระยะนี้
อยากยิงไงพี่ พี่ดึงระยะหน่อยพี่ติ้นขอยิงดีพีหน่อย
Enemies ahead!
อ๋อ
ดึงเลยนะ
โอเค
เออพี่ไม่ต้องชาร์จมากชาร์จยิงเบื่อแล้วพี่
เอ๊ะไม่รู้ผมน่าจะเก็บเป็นโฟเรสตัดกระสุนเขียวนะพอ
ไปเวิลด์ลีกแน่
แต่เด็กที่ไปแข่งยิงออกมา
เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้ว กูเจ็บมาก
แค่นี้ก็ยิงไม่น็อกอย่างติ่มเลย
เนี่ยกูชุดเดียวกูคิดว่ามันน็อกเว้ยอุ๊ย กูโดน
ดูไว้ไอ้หนัก
กูปั๊มเลือดก่อนละกัน
โอ้โน7มันจะมาที่สู้โน1แน่วะ
ขอโทษเพื่อนมันไม่ใช่คุณสี่อะดิพี่เมื่อกี้นะผมขอโทษผมคิดว่ามันตาย ปั๊มยาแป๊บ ครบน้องแน่
รอเดียว
ครบน้องแน่
เก่งมากครับ เดียวสองตัวคมจัด
อุ้ยตู่ตู่
ผมไม่เกี่ยวนะ คนละช่อง
ไม่ชื่อเขา
หนูยิงคูณ6ไม่เป็น
พี่ตินทำไมลายเส้นยิงไกลจัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ประตูไม่เปิดกูตายเรียบร้อยกูกำลังจะเปิดประตูเลยเฮีย
เรียบร้อยโดนดัก
ตายวะ
สวยพี่
เหลือใกล้แล้วพี่
เออเฮีย
ตายตาย
พี่เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ตัวอยู่ไหนวะ
FC เออร์นี่ครับ FC เออร์นี่
อุ้ย
ตายไปแล้ว
โอ้ยทำไมไม่ FC beer 11อะครับ FC ทำไมเออร์นี่
ไม่ครับ
ไก่ ไก่
หล่อเกิน
โอ้โหพูดอย่างนี้ผมดีใจมากเลยเขิน
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนฮัลโหล
FC beer 11ค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับ
อยู่ไหน
สวัสดีครับ
อยู่ป้อมข้างหน้าใช่เปล่ารู้หรอก
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กำลังดู stream เลย
โอ้ยชื่ออะไรครับ มาพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมกดไลค์ให้ พี่ตินมีสาวๆด้วยอ่ะพี่
เอ้ยเมื่อกี้ที่โดนใครยิงวะ
ไม่เอาเดี๋ยวเมียกูตี
พี่ติน
เรื่องนี้จะไม่ยุ่ง
แก้แค้นให้แล้ว
พี่ต้องตายมาคุยกับสาวๆแล้ว
ไม่พี่คนดีเกินไปว่ะพี่ทำไม่ลง
พี่นิดนึง
เฮ้ยเอิญขวา
นิดนึงขวาได้เนินเอิญ สวยพี่
โหคมเกิน
ตอนนี้คนสุดท้าย
เพื่อนออกไปแล้ว
พิมพ์ไปแล้วไงชานมชานมอ่ะใครยิงน็อกไม่รู้
ทำไมไม่
ไหนนะครับไม่มาพิมพ์ในแชทได้ครับเดี๋ยวผมดูแลอย่างดีเลยครับทุกคน
เหนื่อย ชานมชานมอยากกินชานมมาชานมมากินได้
มาตั้งแต่เกิดแล้ว
พูดอะไรครับ
คือแม่ข้อเราบางก็ตะโกน PUBG Mobile แล้ว
เสียงดังครับเงียบๆหน่อย
เฮ้ยเหลือไอ้ตัวเดียวก็คือไอ้รถดาเซียนะผมว่าที่เพื่อนมันตกไปหมด
ว่าไงครับ สวัสดีครับ
อะไรของมึงเนี่ยไอเบียร์
ครับผม
เราไม่
เมาอะไรของมึง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกระทะ
ว่าจะยิงมัน
ทำไมภาพไปชัดนะครับหรือปรับบิลเลตเลยนะครับ
ผมมาคน
อย่ายิงตีหนู
เชื่ออยู่ห้องน้ำนี้แน่เลย
อยู่ไหนอะครับอยู่ไหนอะครับ อยู่ตรงไหน
อายุ
อย่ายิง
อายุน้อยกว่า
ตี้หนูเลยตัวนั้นอ่ะ
เอิญ เอิญเอิญเอิญเขาบอกว่าอยู่โกดังอย่ายิงตี้หนู
ใช้กระทะยิงได้ไหม
เฮ้ยเขาบอกใช้กระทะตีได้ไหม
หมัด
เออมากระทะออกมา
มา
ผมถือว่า
หมัดได้ไหมอ่ะ
เอาหมัดเขาขอหมัดเอิญ
เขาเป็นผู้หญิงเหรอ
หมัดก็หมัดโอเคโอเคโอเคหมัดก็หมัดเอิญหมัดเพื่อน
เขาเป็นผู้หญิงเหรอ
โอเคใช่เขาอยู่กับตี้ผู้หญิงอยู่กับตี้ผู้หญิง
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  ใจเย็นดิคุย
จัง
คุย
เลือดร้อนจังอ่ะ มาถึงไม่คุยเลยสาวหมัดก่อนเลยเหรอ
ใจเราโคตรได้เลยอ่ะ อุ้ยกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยอย่าหนีดิ
มาดิก็มาดิมาดิก็มาดิก็มาดิผมให้เอิร์นนี่โนหนึ่งอ่ะมาดิผมให้เอิร์นนี่โนหนึ่ง
ผมไม่เคยยอมหรอกผมบอกเลย
มาดิไอเอิร์น
หมัดมวย
มาดิ มาดิ
กูกำลังจะปาฆ่าทั้งคู่เลย
มาดิ
เกือบตาย
จะหมัดจะมวยจะอะไรก็มา
คะแนนเหรอติน
ที่กูบอกเลยแล้วกูไม่เปิดเขาก่อนที่กูแพ้นะ
เออ